สวัสดีค่ะเฮ้
เขาไม่มีเสียงล่ะ
เปิดเสียง
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ไลฟ์ถูกเพจหรือเปล่าไม่รู้
มาเร็วมายาม
โมชาอึดอา
TAW ไง
ถูกอยู่ถูกอยู่
สุดพื้นสปาดกันหน่อยสวัสดีค่ะ
มาวันเวลามัน
ไม่เคย
มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ้าสวัสดีทุกคนเลยเฮ้ เราอยู่ที่ไหนนะครับอยู่พิษณุโลกนะครับโอเคนะครับ
พิษณุโลก
เฮ้ สวัสดีโอ้โหเข้ามาเร็วมากนะครับบอกเลยรอคุณศิริลักษณ์อยู่ใช่ไหมครับทุกคนเฮ้
เพิ่งจะลงจากเครื่อง
เพิ่งจะลงจากเครื่องเลยอนุญาตให้สอนช้าหน่อยนะวันนี้มาเที่ยวกันเฮ้เต้นก่อน
import จากสุโขทัย
import จากสุโขทัย สุโขที่ไหน
พิษณุโลก
พิษณุโลกสู เฮ้
มาด้วยกันไหม
ปรับเปลี่ยนชีวิต
มานำกันมาเนี่ย
พิชิตความฝันก่อนจะลงจากรถแล้วเต้นก่อน เฮ้เฮ้ ลุกขึ้นมาเร็วพัน เป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจ สวัสดีนะครับทุกคนนะ ผมแกะแว่นให้หน่อยผมใส่แว่นไลท์ได้ อ่านคอมเมนต์บอก วันนี้ Freedom Live ครับวันนี้ Passive Life นะครับผู้ศิรักนะครับ ง่างไงได้ไหม สวัสดีครับสวัสดีคุณสุภาพนะครับสวัสดีคุณจิราพันธ์ครับสวัสดีคุณเอบวรพักนะครับสวัสดีคุณนงรักนะครับสวัสดีครูพี่น้อยค่ะ สวัสดีคุณวิภานะครับสวัสดีคุณใหม่นะครับสวัสดีโค้ชนุชซี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะฮะเร็วมากเลย รอกันอยู่ใช่ไหมนะครับ ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันวันนี้คุณโคตรโชคดีที่ได้ดูไลฟ์นี้นะครับ
กินเลยไหม
ฮะ
ปิดเลยปิดเลย
เสียงเลยไหม
ปิดเสียงเลยพี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนนั่งแล้วครูจะสอนเลยนะครับโอเคไหมนะฮะ
เราจะเอานี่ลงไปกินด้วย
อ๋อเอาแค่หมูมา
เราลงกันเลยนะอาจารย์
โอเคนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะนะครับ มากินข้าวเช้ากันนะครับเพิ่งลงจากเครื่องเนาะ
อันนี้คือเราทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอารองเท้าใส่เหรอ
รองเท้าเขาไม่ใส่
ฮะ
อ๋อนี่ไง
ขึ้นไปเลยบอก ตรงไหนครับ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณนะ เย่ สวยมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับครูรักจัดสถานที่แป๊บนึง คนเยอะมากเลยนะครับนี่นะครับ <laughs> ใหญ่โบกมือนะครับโบกมือนะครับมีโบกมือครับอ่ะสร้าง เดี๋ยวเราจะมาสอนกันตรงนี้เลยนะ โอเคไหมครับ โอ้โหหน้าครูรักชัดไหม นะฮะเสียงชัดไหมทุกคน นะเสียงชัดไหมวันนี้โชคดีมากเลยได้รับบรรยากาศไปด้วยขออนุญาตใส่แว่นจะได้ทักทุกคน จะโพสต์เรื่องของ Lolita โอ้โหแสดงว่าจักรวาล confirm นะครับจักรวาล confirm ได้ยินเสียงครูชัดไหม ได้ยินเสียงครูชัดแม่สายไหมนี้ ได้ยินเสียงครูชัดไหมครับทุกคน ถึงแล้วค่ะถึงที่พิษณุโลกแล้วเนาะเราก็จะมาแบบว่าชัดเจนได้ โอเคเดี๋ยวครูติดไมค์แป๊บนึงนะครับ
มันจะได้ตัดเสียง
เราสดจริงๆครับ <laughs> สดมากครับ นะสวัสดีได้ยินเสียงชัดไหมทุกคน ชัดแม่โอเคนะวันนี้มาแบบสบายๆเนาะก็คือแบบนี้เลยนะคะครูอยากจะบอกก่อนว่าวันนี้ ทำไมครูถึงตั้งหัวข้อว่า Lolita พารวยนะคะ
เราเส้นเล็กต้มยำ
ครูไม่เคยคิดว่าเราจะขายในสิ่งที่เราไม่รักได้ นะ อนุญาตตัวเองตื่นรู้ก่อนนะครับ ดูฟังดีนะครับครูไม่ตอนที่ครูขายครั้งแรกครูไม่ได้อนุญาตตัวเองให้ อยากขายสินค้าที่เราไม่รัก สินค้าที่เราไม่รักนะครับก็คือ ครูเมื่อก่อนครูไม่ได้กิน Lolita แล้วก็ เราคิดว่า
จะ
เราไม่ชอบสายสุขภาพ
ไข่ต้มยำ
เพราะเราไม่เคยดูแลตัวเอง นะครับ และวันนี้เราจะทำยังไง เปิดใจยังไงให้กับสินค้าที่มันมีมากมายเหลือเกินแต่เราจะทำยังไงให้ เราแบบว่าขายสินค้าตัวนี้ได้ ขายสินค้าตัวนี้ได้โดยที่เราไม่รู้เลยว่า เฮ้ยสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบสินค้าตัวอื่นนะแต่ว่า ปรากฏว่าสิ่งที่ ความรู้สึกเรามันทำให้เราบล็อกขายตัวอื่นไม่ได้
แตกซะได้เหรอ
นะครับขายตัวอื่นไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราบล็อกด้วยความรู้สึกเรา ว่าบางครั้งเรายังไม่ได้กินตัวนี้บางครั้งเรายังไม่ได้ใช้ตัวนี้ บางครั้งเราคิดว่าเฮ้ยตัวนี้มันขายไม่ดีโดยที่เราคิดไปเองล่วงหน้า เคยเป็นไหมใครเคยเป็นไหมเหมือนเราอยากกิน Lolita นะแต่ Lolita เอาไว้ก่อนกูขอความเฮงก่อน เมทอกเอาไว้ก่อนกูขอความเฮง ดึงดูดเงินก่อนเพราะกูต้องการเงิน ถูกต้องคุณลิถาบอกว่าอนุญาตให้ลูกๆสินค้าทุกตัวพารวยถูกต้องค่ะ แต่ครูตั้งหัวข้อ Lolita พารวยเพราะอะไรเพราะมันเกิดเหตุการณ์กับครูค่ะ ทำให้ครูมีเงินเยอะแล้วก็สร้างกำไรจากระบบได้เยอะจากสินค้าที่ครูคิดว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้รักไม่ชอบเขาปรากฏว่าสิ่งที่เราพอเราได้กินได้ใช้ได้กินเขาเข้าไปนะครับ Lolita ตัวเนี้ยมันช่วยให้ ส่วนตัวครูเองนะพูดตรงๆเลยก็คือแบบว่า เวลาเราเข้าห้องน้ำนะคะขออนุญาตพูดนะครับเข้าห้องน้ำแล้ว ใครเคยเป็นไหมฉี่แล้วจะฉุน นะฉี่เราจะฉุนแล้วจะติดกับกางเกงของเรากางเกงมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่น แล้วครูก็เลยมองหาครูเคยซื้อผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมากินค่ะ นะแล้วครูก็ได้มากิน Lolita นี่แหละมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นตัวนี้มันหายไป เหลือง ไอ้คราบเหลืองๆที่มันติดมันก็หายไปกลิ่นมันก็ไม่มี ฉี่ก็สีขาว นะครับเขาเรียกว่ามันไปปรับฮอร์โมนของเรานะครับส่วนผสมเนี่ยคุณไปอ่านเอาเองนะครับคุณอ่านเอาเองเพราะมันเยอะแต่ที่สำคัญคือครูจะบอกสิ่งที่ครูกินแล้วมันได้ผลอย่างไรครูทำไมถึงขาย Lolita แล้วรวย สิ่งหนึ่งเลยมันเกิดขึ้นกับตัวครู ทำให้กระที่มันขึ้นกับหน้าครูเนี่ยมันเริ่มจางหายไปแต่กระของครูมันมีนิดเดียวมันเลยมองไม่เห็นนะครับแต่ความรู้สึกของครูก็คือมันจะรู้สึกว่าฮอร์โมนของเราเปลี่ยนเพราะครูเลข40กว่าแล้วเนาะมันจะเรียกวัยทอง นะมนุษย์เขาเรียกวัยทอง แล้วเรารู้สึกว่าเรากินเข้าไปแล้ว จากอาการที่เรา มันลดความหงุดหงิดหัวเสีย อารมณ์เสียง่ายครูเป็นแบบนั้นโกรธง่ายหายเร็ว มันรู้สึกว่าเราตีบวกแล้วแล้วก็บางครั้งอะร่างกายสภาพร่างกายบางทีเราเป็นเมนเราจะหงุดหงิดหัวเสียแต่กิน Lolita เข้าไปแล้วสะสมครูกินไป6กล่องนะครับครูกินต่อเนื่อง6กล่องนะครับมันทำให้รู้สึกว่าอารมณ์เราเปลี่ยน อารมณ์มันเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเรากินแล้วไปปรับฮอร์โมนของเราครูอย่างที่ครูบอกไวทองนะฮะไวทองนะฮะและที่สำคัญ ครูให้สามีครูกินค่ะ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงกินนะครับ ผู้ชายก็กินได้ คุณรู้หรือเปล่าว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขออนุญาตพูดเนาะ มันเป็นจากประสบการณ์จริงของครอบครัวครู สามีครูจะเป็นแบบอัณฑะ เขาจะแบบว่า เขาเรียกว่ามันใหญ่มันโตกว่า แล้วเขาเริ่มกินตัวนี้เข้าไปค่ะแล้วปรากฏว่าอัณฑะที่มันเคยใหญ่ขออนุญาตพูดนะคะแล้วก็ยุบยุบยุบลงที่สำคัญฝ้าของแกที่แกขับรถ10ล้อนะที่แกขับรถ10ล้อเมื่อก่อนหน้าดำมากเลยถ้าใครเคยเห็นหรือว่า ก็จะรู้ว่าแกเปลี่ยนแปลงไปเยอะครูไม่เคยคิดว่าแกจะหายจากฝ้าเพราะฝ้ามันเต็มหน้าไปหมด ฝ้ามันเต็มหน้าไปหมดมันไปปรับฮอร์โมนแม้กระทั่งผู้หญิงผู้ชายทานได้หมด ผู้ชายที่แบบว่า เป็น เขาเรียกว่านิ่วอ่ะเวลาบางคนเคยเป็นนิ่วไหมแล้ว กินเข้าไปแล้วมันไปปรับฮอร์โมนนะครับเขาเรียกว่า เวลาฉี่แล้วเจ็บผู้ชายฉี่แล้วเจ็บนะคะแล้วมันจะหายไปมันจะหายไปนะฮะอันเนี้ยมันเป็นจากประสบการณ์จริงของครูที่ครูลงหัวข้อว่า Lolita พาครูรวยเพราะอะไร ครั้งนั้นมันเป็นครูต้องสั่งสินค้าสต็อกสินค้า ครูต้องการสต็อกสินค้าให้มากที่สุดเพื่อ ครูเอาเงินที่ครูได้กำไรจากระบบมารวมเก็บไว้เสร็จแล้วครูเอาไปสต็อกสินค้าค่ะปรากฏว่าสิ่งที่ครูจะสั่งในตอนนั้นมันมีแค่ Lolita มันมีแค่ Lolita ค่ะ แต่ครูก็บอกกับ Lolita เลยว่า Lolita จะพาแม่รวย นะครับรู้ไหมทำไมเพราะครูสต็อกมา 3,000 กล่องครูสต็อกมา 3,000 กล่องค่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีมงานอื่นไม่มีค่ะเพราะเราสั่งของจากระบบมาไว้ที่เรา ในตอนนั้นมันมีแค่ Lolita ที่จะมาถึงเร็วที่สุด ครูต้องการสินค้าตัวไหนก็ได้ครูบอกกับตัวเองว่าครูขายอะไรก็ขายได้ ขายอะไรก็ขายดีขายอะไรก็พากูรวยปรากฏว่าสั่งระบบมันเป็น pre-order แล้วมันเป็นตอนนั้นเป็น pre-order แล้วตัวเนี้ยมันจะมาก่อนเขา แล้วครูกินครูใช้ครูรักเขาไปแล้วไงแล้วครูก็สั่งเขาว่า เฮ้ย Lolita จะพาแม่รวยใช่ไหมถึงให้แม่สั่งได้มีแต่ Lolita อย่างเดียวครูสั่งมา 3,000 กล่องสต็อกปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าสายงานอื่นเขาไม่มี Lolita เลยเขาก็มาสั่งกับเราแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ เพราะสินค้ามันอยู่ที่เราค่ะ เพราะครูใจใหญ่ ระบบมีสินค้าให้คุณสั่งในระบบก็จริงแต่บางครั้งมันเป็นระบบบางคนลูกค้า จริงไหมลูกค้าเขาต้องการสั่งสินค้าแล้วได้สินค้าเลย เซตสีเทพที่บ้านครูจะมีทุกอย่าง น้ำหอมยืนพื้นกระเป๋ายืนพื้น ครูไม่เคยคิดจะสต็อก Lolita ค่ะปรากฏว่าจักรวาลต้อนให้ครูมาสต็อก Lolita แต่เราตีบวกค่ะของอะไรที่มันมีขายได้หมดของอะไรที่มาก่อนขอให้มันมาเถอะขอให้ บริษัทผลิตมาเถอะมันไม่พอขายอยู่แล้ว ครูบอกกับตัวเองแบบนี้เกิดเหตุการณ์นี้ค่ะแล้วทุกคนมาเอา Lolita ที่ครู get ไหมแล้วเงินมันจะไปไหนครับ เพราะครูเป็นคนใจใหญ่ ครูเลือกที่จะเอาเงินที่จะเอา ไปสร้างชีวิตตอนที่ยังจนอยู่ยังไม่ค่ะ แต่ครูเลือกเอาเงินที่กำไรจากระบบหรือว่าขายปลีกครูเก็บไว้ค่ะเก็บเพื่อต่อยอดธุรกิจของครู เงินกินเงินใช้อ่ะใช้จริงๆแล้วมันไม่เยอะหรอก การที่ เหมือนสินค้าตัวใดก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่ามันทำให้ ครูเลือกที่จะเลือกสินค้าที่มันจะมาถึงก่อนเพราะเราได้ของมาขายก่อน เพราะเราต้องการ เอาเงินเรากลับคืนมาหาเราก่อน สินค้าทุกตัวของแบรนด์ TSW ขายดีทุกตัวค่ะ ผลิตไม่เคยทันค่ะ นะผลิตไม่เคยทันค่ะ ทุกอย่างสมมุติคุณมีสินค้าอะไรที่อยู่กับตัวคุณตอนนี้ คุณไปบอกกับเขาค่ะ ไปพูดกับเขาค่ะแล้วบอกกับเขาว่าเขาจะพาคุณรวยค่ะ พาพี่พาน้องออกไปด้วยนะลูกนะ พาลูกๆพาพี่พาน้องออกไปด้วย สินค้าที่เป็นลูกรักจริงๆของเราอ่ะคือในวันที่เรา ลูกรักของครูจริงๆก็คือสินค้าที่ SM โกโก้กาแฟชนม เพราะอะไรรู้ไหมวันนั้นเป็นวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ครูอธิษฐานจิตกับระบบ Teacher สิตาวันนั้นยังไม่มีเงินสมัครกับแม่เหี่ยวเลย 3,000 2,950 เองกาแฟ10 กล่อง แล้วครูก็สมัครพร้อมกับลุงนิ้งครับ เพราะลุงนิ้งมันจะสมัครเข้าระบบ ครูจะทำแม่เหี่ยวบอกว่ามึงจะทำยังไงก็ได้ให้มึงสมัครก่อนแล้วเอาส่งลิงก์ให้เขาสมัคร เพื่อเราจะได้กำไรจากระบบตอนนั้นเป็นระบบ Teacher สิตา get ไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ครู แล้วครูก็มา pre-order กว่า3 เดือนครับครูขายกาแฟกับคุณลุงหนิงเกือบ 6,000 กล่องครับในการ pre-order ไม่มีสินค้าให้เขาเห็นเลยไม่มีสินค้าให้ลูกค้าเลยแต่คุณเราพูดให้เขาซื้อเราโดยที่ต้องรอสินค้า3 เดือนแต่เขาพอใจที่จะซื้อของเรา และ ยินดีที่จะรอสินค้าของเรา ระหว่างที่ครูรอสินค้าและ รอสินค้า pre-order คุณรู้หรือเปล่าครูทำอะไรครูสั่งจักรวาลโดยการทำงานพื้นฐานสั่งจักรวาล วันนี้ใครดูไลน์นี้โคตรโชคดีมากแพ็คของส่งของไปเคอรี่ค่ะไปร้านทองค่ะไปธนาคารค่ะ ไปทุกวันค่ะไม่มีของส่งบางครั้งครูซื้อขนม5 บาท10 บาทไปส่งแม่ครูค่ะ เพื่อโปรแกรมจิตว่าฉันไปส่งสินค้าที่เคอรี่ทุกวัน ในตอนนั้นยังไม่มีสินค้าขายค่ะ ยังไม่มีเงินค่ะ แต่ว่าครูทำสม่ำเสมอค่ะโดยการทำงานพื้นฐานสั่งจักรวาล ร้านทองเหรอ คุณกล้าหน้าด้านไปขอดูเขาไหมทั้งที่คุณไม่มีเงินในกระเป๋าพี่ขอดูหน่อยลายนี้สวยจังเลย เดี๋ยวพี่กลับมาเอานะ คุณหน้าด้านขนาดนี้ไหมเราต้องการโปรแกรมจิตสั่งตัวเองไปธนาคารค่ะไปกดบัตรถ่ายรูปค่ะกดบัตรคิวเขียนใบฝากค่ะเขียนใบฝากสั่งจักรวาลในธนาคารจริงๆค่ะไม่ใช่เขียนใบฝากแล้วอยู่ในสมุดที่บ้านค่ะ เขียนใบฝากเงินจากกับธนาคารไหนอ่ะ เขียนจริงๆ ครูเป็นคนสาย acting อะ เห็นภาพ แล้วต้องลงมือทำทันที ให้ตัวเองได้สัมผัส ให้ตัวเองได้รู้สึก จับ โอบกอด หอมดมกลิ่นอะไรก็แล้วแต่ทำให้ครูรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งกูทำได้จริงเลยว่ะ แค่เขียนมโนเพ้อฝัน มันทำงานได้ มันจินตนาการได้ค่ะ แต่การที่เรา acting ส่งขึ้นอารมณ์ไปมันจะทำให้แรงสั่นสะเทือนในตัวเราเชื่อและจักรวาลเชื่อในตัวเรามากขึ้น 3,000 กล่องตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ต้องรอล็อตใหม่ครับ Lolita ครับ คุณคิดดูสิราคาซูเปอร์ครูเป็นซูเปอร์ VIP 595ครูขาย790กำไรกล่องเท่าไหร่ครับ แล้วมันจะไม่รวยไปไหนอะทำระบบ TSW คนฉลาดทำระบบรวยครับ ถ้าใจกระจอก ไม่มีผ่าน เราต้องฉลาดและตามระบบให้ทันครับ การที่เราทำเนี่ย เราทำงานผ่านความรู้สึก แต่ถ้าเราเพิ่ม acting ภาพแสงสีเสียงเข้าไปโห ครูสอนเมื่อวานว่าขนาดนั่งสมาธิครูไม่เห็นแสงสีทองครูคุมแสงไม่เป็นนะครูยังเอาแผ่นกระดาษสีทองมาตั้งอยู่ตรงหน้าครูค่ะสีแดงค่ะตั้งตรงหน้าครูหลับตาลืมเห็นหลับตาลืมเห็นค่ะเพราะครูอยากโปรแกรมจิตได้เร็วกว่าคนอื่น ครูจะทำอะไรก็ได้ให้เร็วกว่าคนอื่น จะทำยังไงให้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตัวเองให้วิ่งมาวิ่งเร็วยิ่งกว่าจรวด การที่เราสั่งจักรวาลโดยการเขียนใบสั่งจักรวาลมันถูกต้องครับ จริงไม่จริงวันนี้สินค้าทุกตัวขายได้หมดครับ น้ำหอมไม่มีสีครบครับตอนนี้ กระเป๋าดักทรัพย์อย่างเงี้ยโอ้โห เงินจะไปไหนครับยิ่งกระเป๋าดักทรัพย์ทำไมเราต้องสต็อกครับ อย่างเงี้ย พอบริษัทของมาคือของหมดบริษัทเรียบร้อย
คนอะแก๊กไปเลย
เพราะคนอื่นเขาสั่งจองไม่หมดแล้ว
ฉันยังไม่ได้
เพราะเราไม่เชื่อใจว่าเราจะขายได้ ระบบมีทำงานช่วยเราทุกอย่างไม่เข้าใจระบบถามแอดมิน ทุกอย่างสินค้าทุกตัวผ่านอย.บริษัทเราเสียภาษีครับทุกเดือนครับ แล้วคุณสั่งซื้อของผ่านระบบคุณเสียภาษีอัตโนมัติครับคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะซื้อของผิดกฎหมายครับ no ผ่านอย.หมดเลยสินค้าเราส่งออกต่างประเทศ196กว่าประเทศครับ แล้วมันจะรวยไปไหนครับต่อไปจะเป็นการที่แบบว่า ส่งไปสหรัฐอเมริกาถ้าบอกว่าแบรนด์เป็นแบรนด์ TSW ครับผ่านฉลิวครับไม่ต้องถาม ส่งไปออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ครับนอร์เวย์ครับบอกว่าแบรนด์ TSW ประทับตาแบรนด์ TSW ผ่าน สินค้าไปไกลระดับโลกครับ คุณกล้ามองถึงภาพที่สินค้าคุณและทีมงานคุณรอรับเป็นตัวแทนคลังใหญ่ของคุณอยู่ประเทศต่างๆหรือเปล่าล่ะ เวลาคุณมาเที่ยวพิโลกไอ้ครูบอกครูสั่งจิตตัวเองเลยค่ะว่า ทำยังไงทีมงาน ผู้นำหลักล้านกูอยู่แม่งพิษโลกว่ะไม่งั้นกูไม่มีโอกาสได้มาหรอก ตีบวกทุกอย่างสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น ดีเสมอ เนี่ย พวกเราก็มาเที่ยวกันนี่ เห็นไหม เห็นทุกคนไหมเมื่อ ดูอาหารครับพวกคุณโคตรโชคดีมาก <laughs> เต็มปากเลยครับทุกคนครับนี่นะครับ นะฮะ สุดยอดนะครับ นะฮะคุณโคตรโชคดีมากนะครับ
อันนี้ของคุณรักสั่งมาให้แล้ว
โอ้ขอบคุณครับแม่นะฮะเห็นไหม นี่แหละคือสิ่งที่ทำไมเราต้องขาย เรามีหน้าที่แค่ขายและขยายอย่างเดียว TSW ทำงานโคตรง่ายเลยจบกศนม.3 ครับ จับเงินล้านได้ไงอ่ะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรคิดคีย์เข้าไปในระบบระบบจัดการให้หมดเรียบร้อยครับ สร้างผู้นำหลักล้านสร้างผู้นำหลักแสนครับ มีใครทำได้อ่ะเพราะปากวาจาประกาศสิทธิ์ครับและการลงมือทำครับ ไม่ตะตอนยอนครับไม่ดีแต่พูดครับ ทำอย่างเดียวครับ ทำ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 อย่างเดียวสินค้าทุกตัวพาเรารวยหมดครับไม่ได้เกี่ยวเฉพาะสินค้าบางตัวครูถึงบอกให้เปิดใจสินค้าทุกตัว อันไหนไม่เคยลองกินกินอันไหนไม่เคยลองใช้ใช้อันไหนไม่เคยลองเสพเสพ เฮอร์คิวลิสเหรอผู้หญิงก็กินได้อีจวง คุณหมอออกมายืนยัน Lolita ผู้ชายก็กินได้ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายต้องกินเลย เนี่ยบวกกับเฮอร์คิวลิสจะได้ปึงปังตะลึงตึงตึ๊ด ดีทุกอย่าง ฮานิตี้ดูหน้าแต่ละคนนี่ใสกิ๊ก เขากินจริง มาการันตีขนาดนี้เขาชงให้กินกระดกใส่ปากให้กินก่อนไลฟ์สดทีมงาน TSW ชงชงชงกินเทคนิคการขายโดยไม่ขายครับเอากินอะไรอะกินอะไรอะ กินแล้วมันสวยช้าใช่ไหมมันต้องรอดูผล3 เดือน 7 6 เดือนใช่ไหมทำตัวเองให้สวยครับ แต่งหน้าทาปาก เพื่อดึงดูดนักธุรกิจเข้ามาหาตัวเองไม่ใช่รอกินให้มันได้ผลก่อนแล้วค่อยขายน้อยช้าไปแล้วเขาวิ่งกันไปหมื่นกล่องแล้วตัวเองยังมัวแต่รอให้ผลผลิตกินให้เห็นผลก่อนแล้วค่อยขายโลกออนไลน์นะครับ ตอนนี้โลกออนไลน์ไม่ใช่โลกแห่งความจริงครับ เพราะออนไลน์ไปทั่วโลกครับ เห็นไหมมันง่ายมากเลยอ้ออยู่บ้านพลไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่ไหมคะแม่ใช่ค่ะมาเลยค่ะคุณพักพันธ์ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่ที่พิษณุโลกค่ะใครอยู่แถวนี้ก็มาไม่รู้อยู่โรงแรมไหนไม่อยากบอกเพราะว่าอะไรบอกไม่ได้เดี๋ยวมากันตึมเลยครับ เห็นไหมระบบง่ายมากเลยนะฝากบอกไว้กับ ทุกอย่างสินค้าทุกตัวเราการันตีค่ะ แล้วกินไม่เห็นผลยินดีคืนเงินด้วยนะครับ ยินดีคืนเงินด้วยนะครับบอกเลยว่ากล้าการันตีเจ้าของแบรนด์สาบานให้ตัวเองตายนะครับเพื่อจะทำเพื่อให้ระบบเนี้ยช่วยเหลือผู้คนได้มากมายมหาศาลคนที่ฉลาดคนรวยที่ฉลาดมองสิคะว่าการที่คุณจะสร้าง passive life ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นในเมื่อคุณมีอยู่แล้วจะสร้างเพิ่มขึ้นอีกจะเรียนรู้เพิ่มอีกมันง่ายๆสำหรับคุณเลย คุณลองลงทุนดิครูคิดนะครับวันเมื่อคืนครูขออนุญาตพูดถึง คน เจ้าของสวนกล้วยไม้ ครูบอกกับเขาว่าถ้าวันนี้เขาบอกว่าเขายังทำไม่เป็นเลยแต่เขาเชื่อว่าเขาทำได้เขาพูดอยู่ตลอด ว่าเขาเชื่อว่าเขาทำเองแต่เขาอายุมากแล้วนะครับแล้วเขาบอกกับเขาว่าครูบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาบอกว่าไม่เคยทำงานออนไลน์เลยแต่เขาชอบครูเตตาแล้วชอบระบบแนวทางของระบบดี ดีมากเขาบอกงี้แต่เขาทำไม่เป็นนะเขายังไม่ได้สดหรือขายของเขาบอกว่าไงรู้ไหม150,000น่ะ ที่ลงทุน150,000มาเนี่ยกับครูรักเนี่ย พี่คิดตอนนี้คือพี่เอาซื้อวิชาเรียนซื้อประสบการณ์ของพี่โอ้โหคำพูดเขาสุดๆครับ150,000ที่เขาโอนมาเขาโอนมาแล้วนะครับนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่า150,000ที่เขาโอนปิด super VIP เนี่ยทั้งที่เขายังทำไม่ได้ทำไม่เป็นเนี่ยเขาบอกอะไรเขาเรียนรู้ได้ที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นการซื้อวิชาเรียนให้กับเขา150,000ได้สินค้าไม่พอได้วิชาเรียนอีก 5-6 คอร์สในนั้น แล้วคนสำเร็จจริงมาสอนเขาบอกงี้โอ้โหเขา พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณล่ะ คิดว่าตัวเองลงทุนไปแล้ว เพื่ออะไร ต้องการกำไรอย่างเดียวเนอะคุณพลาดมาก คุณไม่ได้รักสินค้า คุณไม่ได้จริงใจกับลูกค้า คุณไม่ได้อยากแบ่งปันแต่คุณอยากได้แต่กำไรอยากการขายปลีกเหรอคุณไม่มีทางได้หลักล้านครับ ขายกว่าจะได้ล้านนานมาก แต่ขายและขยาย เงินล้านนิดเดียวง่ายนิดเดียว เรียนรู้ได้พร้อมค่ะ นะฮะ ถูกต้องความคิดดีคิดบวกจะทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูทุกๆคนเหมือนกันในเมื่อรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดแล้วใช้ในถูกทางใช้ในถูกทิศมันจะทำให้ ตัวเองเติบโตเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปอีก นะวันนี้ก็จะไปแล้วนะฮะ พรุ่งนี้ใครสอน นะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเด็ด พรุ่งนี้ครูพอลลี่เด็ดขยมโลกอีกนะไม่ไลฟ์สดเลยเพิ่งมาออกมาไลฟ์เองตอนได้รับเงินล้านกินไปแล้ว 2-3 ล้านนะครับเพิ่งมาออกมาไลฟ์นะฮะเพราะสินค้าและผลิตภัณฑ์ดีจริงและระบบเจ๋งจริง เธอถึงกล้าออกมายืนยันกับทุกคนเพราะเธอเป็นพยาบาล จริงไม่จริงเธอเป็นพยาบาลไงตอนนี้เธอกินเธอใช้และเธอได้กำไรจากระบบจริง 2-3 ล้านอ่ะเขาถึงจะมาบอกวิธีว่าทำอย่างไร ถึงขายได้แบบเนี้ยเหมือนครูมาบอกเนี่ย วันนี้ว่าเด็ดแล้วพรุ่งนี้เจ๋งกว่าอีกรอได้เลยนะครับรอได้เลยวันนี้ครูรักต้องกราบขอบคุณ TSW ด้วยที่ทำให้วันนี้ได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ คนมากมายมหาศาล ขอบคุณครูติตาขอบคุณพี่เพอนะครับที่ทำให้ได้มาสอนในคอร์สนี้นะฮะขอบคุณจริงๆเจอกันใหม่ในคอร์สหน้านะครับนะฮะบอกเลยว่าเด็ดขยมโลกกว่านี้อีกสอน2วันติดด้วยนะครับนะฮะ bye bye สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะเย้ ไปแล้วจะกินก๋วยเตี๋ยวมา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  เย้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นั่งห้อยขาแล้วกินโอเค bye <laughs>